ครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด เจ็ด ตันนะฮะของยี่ห้อ HITACHI นะครับมาให้นำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น HITACHI รุ่น ZX เจ็ดสิบ สาม นั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะขีดสามนะเป็นตัวใหม่นะครับลูกค้าครับรูปทรง body ของเขาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นโฉมใหม่หมดเลยนะมีความ modern นะฮะดูทันสมัยดูมีมิติดูหล่อดูสวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่แล้วก็ดูความที่เป็นรุ่นใหม่นะลูกค้าครับเขาจะมีกล้องหลังนะฮะติดมาให้เรียบร้อยเลย safe ตรง safety เนี่ยจัดเต็มมากๆนะครับลูกค้าครับนี่ ZX นะฮะ เจ็ดสิบ สาม นะครับลูกค้าครับสวยนะช่วงลงช่วงล่างนะฮะเลี่ยมเดียวมากเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยตามชื่อต้นคลิปของเราเลยเขามาพร้อมกับสเปคใบแท็กใหญ่แบบนี้เลยนะครับนี่ลงบ่อลงเลนเนี่ยไม่ต้องกลัวจมเลยนะฮะเอาไปเนี่ยลุยใช้งานได้เลยแล้วก็เป็นแท็กเดิมๆจากญี่ปุ่นด้วยนะฮะเหนียวแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับนี่หล่อๆนะฮะ boom arm นี่ไม่ต้องห่วงรอยร้าวรอยดามไม่มีนะฮะบุ้งกี่ก็จะมาเป็นเนื้อเต็มแบบนี้เลยนะฮะตะขอยกหนักเนี่ยก็จะมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะมีมาให้สองจุดเลยนะตรงนี้หนึ่งตรงนี้สองนะครับนี่นะฮะพร้อมลุยพร้อมใช้พร้อมยกของได้เลยนะตัวนี้นะครับนี่สวยนะครับคันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปกันนิดนึงนะครับชึบนี่นะฮะด้านหลังสวยนะครับรอยผุรอยสนิมเนี่ยไม่มีเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของแพ control แล้วก็มอเตอร์สวิงนะก็มาแห้งสวยดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับตาม O-ring ตามหัวสายนะแห้งกริบเลยนะครับนี่หล่อนะครับคันนี้นะครับ ZX เจ็ดสิบ ตีตาแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะเปิดมานะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขานะอ่าสวยมากเช่นกันนะครับสายเสริงนะฮะไม่มีจุดรั่วซึมนะครับนี่แห้งกริบเลยนะฮะข้อตรงข้อต่อปั๊มนะฮะสวยดีมากๆเลยนะครับแห้งกริบนะครับบอกเลยนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะHITACHI นะครับอ่ะเปิดดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะครับเขาก็จะใช้งานเครื่องนะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับนี่เป็นสี่สูบเทอร์โบนะแล้วก็รหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็น Isuzu ซี แอล อี สองนะครับลูกค้าครับอ่ะดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับเครื่อง Isuzu นะฮะ ซี แอล อี สอง นะครับก็บอกได้เลยว่าสภาพเครื่องเนี่ยมาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับภายในภายในแห้งสวยดีมากแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติเลยนะครับแล้วก็ดูความที่เขาเป็นเครื่อง Isuzu นะฮะลูกค้าครับแน่นอนพวกอะไหล่กองเกินการหาช่างสวิตเนี่ยลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะฮะหาได้ง่ายแล้วก็มีราคาย่อมเยาแน่นอนนะฮะอันนี้คือเอกลักษณ์ของ Isuzu เลยนะครับอะไหล่หาง่ายซ่อมง่ายดูแลง่ายนะอ่ะฝั่งนี้นะครับจะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำนะฮะหม้อกรองอากาศแล้วก็แบตเตอรี่ของเขานะฮะจะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยก็ถ้าเกิดตอนเช้านะฮะก่อนการใช้งานตัวรถต้องการจะ service ทำความสะอาดตัวรถเนี่ยก็เปิดฝาฝั่งนี้ service ได้เลยนะครับนี่นะฮะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับสวยนะครับคันนี้นะครับรุ่นใหม่นะฮะอ่ะเข้าไปดูภายในกันบ้างนะครับนี่หน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะครับเบาะจะตีโลโก้ HITACHI แบบนี้เลยบ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนนะหน้าจอก็แน่นอนเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามแล้วก็ดูง่ายมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่ สวยนะครับแอร์เอิงการทำความเย็นนะฮะมาเย็นเจี๊ยบเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานบ้านเราได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวปิดประตูก่อนนะครับนี่มาเดี๋ยวลอง test ปั๊มกันนะครับ กดตัวให้ดูก่อนเลยนะครับนี่นะฮะ นิ่มๆนะครับอันนี้คือรอบต่ำสุดนะครับลูกค้าครับก็กดตัวลอยได้นิ่มๆนะครับนี่ปั๊มนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะแรงดีมากๆเอาไปพร้อมลุยได้เลยนะฮะ control ฝั่งขวานะครับใช้งานได้ปกติดีนะอ่ะฝั่งซ้ายนะครับนี่กวักเขาออกนะครับ สวิงนะครับซ้ายขวาได้ปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวปิดท้ายมาลองตัวเดินกันบ้างนะครับเดินหน้านะครับ ถอยหลังนะฮะนี่ได้ปกตินะครับบิดซ้ายนะครับ อ่าบิดฝั่งขวานะครับนี่ในส่วนของตัวเดินเนี่ยก็ถือว่าสู้แรงดีปกตินะครับตัวนี้นะครับบิดตัวสู้แรงได้ดีปกติเลยแล้วก็เวลาที่เราเดินหน้าถอยหลังเนี่ยลูกค้าครับเวลาที่เราที่เราใช้ตัวเดินกล้องหลังนะฮะก็โชว์ภาพแบบนี้มาให้เลยนะครับนี่นะฮะก็ถือว่าดีมากๆนะฮะรุ่นใหม่นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะครับสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในนะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว HITACHI ZX เจ็ดสิบ สาม คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้หน้าบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะเครื่องนะฮะปั๊มตัวเดินของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับค่าตัวก็ไม่แพงด้วยนะอยู่แค่แปดแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้กับตัว HITACHI ZX เจ็ดสิบ สาม คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่ดูแลชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ